ใบหน้าลูกรักพระเจ้าชาวเน็ตโหวตให้สองคนนี้คือไอดอลที่สวยหล่อที่สุดใน K-POP เมื่อไม่นานมานี้ ซี ดี Insight ได้ทำการจัดโหวต Visual Center ที่ดีที่สุดในกลุ่มไอดอล K-POP โดยแบ่งเป็น สอง ประเภทคือชายและหญิง ซึ่งอันดับหนึ่งฝ่ายชายที่มีใบหน้าหล่อที่สุดจากการโหวตครั้งนี้คือจิน BTS มาเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า โหวต สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่หมื่นเก้าพันสี่สิบสี่ โหวตตามความเห็นชาวเน็ต ในขณะเดียวกันอันดับที่สองคือโรอุน เอส เอฟ เก้า ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหก โหวต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คนอื่นๆที่อยู่ในอันดับต้นๆ ได้แก่ ชาอึนอู เอสโทร คิมอูซอก อัพเทนชั่น วี BTS และแจฮยอน เอ็น ซี ที มากันที่ฝ่ายหญิง ไอรีน Red Velvet ก็ครองอันดับหนึ่งฝั่งผู้หญิงด้วยคะแนนโหวต สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ คะแนน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ leader ของ Red Velvet ได้รับการยอมรับว่าเป็น visual อันดับต้นๆของ K-POP Gen สาม มาโดยตลอด อันดับที่สองคือ ซากุระ เลสเซราฟิม ด้วยคะแนน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ โหวต อันดับที่สามคือ คิมมินจู อดีตสมาชิก ไอซ์วัน ด้วยคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเก้า โหวต